แกงส้ม
ส้มอะไรเนี่ย
เองบอกแกงส้มผักบุ้ง
แม่ แม่ นี่เอาปลาสวายมานี่
มาทำอะไรอ่ะ
ทำแกงส้มมากินบ้างดิ
แกงส้ม
แกงส้มผักบุ้ง
แกงส้มผักบุ้ง
ฮะ
ได้เลยเดี๋ยวแม่จัดให้
สามช่ากันต่อครับ ชวนน้องแต่งงานฮะ จะชวนเขาแต่งงานจริงเปล่า
ชวนใครดี
ชวนนางรำนี่แหละ
คนไหนดี
ตัดกงไหม ตัดกงไหม
ทำไมน้องไม่แต่งงาน จะอีกนานเท่าไหร่ ความโสดความสาวให้หนาวใจ บ่คอยใครแล้วนะ ก็เดี๋ยวก็แก่เกินการ มันเลิกกันละการเคยท่า ใครจะมาเมียมองและไม่ตาในวัยชรา ยอดยาน แต่งงานเถอะน้อง อย่ามัวแต่มองข้ามผ่าน เดี๋ยวตายไปยมบาลละไม่สงสาร อดขึ้นสวรรค์เลยน้อง ทำไมน้องไม่แต่งงาน
ยังไม่ไปขอ
หรือน้องต้องการคนหล่อ รูปร่างหัวหน้าก็ดีพอมาเถิดน้อง
พอแล้ว
มาแต่งงานกัน อีกสักรอบไหม
ไม่เอา พอแล้ว กูไม่มีปัญญาเลี้ยงแล้ว
ทำไมน้องไม่แต่งงาน จะอยู่อีกนานเท่าไหร่ ของโสดความสาวให้หนาวใจ บ่คอยใครแล้วนะ ก็เดี๋ยวก็แก่นมยาน เริ่มเลิกการเคยท่า
น้องบอลไหม
ใครจะมาเมียมองและไม่ตาในวัยชรายอดยาน มีผัวเถอะน้อง อย่ามัวแต่มองข้ามผ่าน เดี๋ยวตายไปยมบาลไม่สงสาร อดขึ้นสวรรค์เลยน้อง ทำไมน้องไม่แต่งงาน หรือน้องต้องการผัวหล่อๆ รูปร่างของพี่ก็ดีพอ มาเถิดน้อง มาแต่งงานกัน
น้องบอลดีกว่า เดี๋ยวให้น้องบอลไปขอ
อะไรนะ
เดี๋ยวให้น้องบอลไปขอ
ได้ครับผม ติดตามน้องบอลเลย
โอ้ย เสร็จแล้วเว้ย น่ากินซะด้วย แกงส้ม ชิมก่อนเลย ไปไหนมันไม่มาสักทีวะเนี่ย
แม่
ฮะ เสร็จพอดีเลยเที่ยวนี่
อะไรเนี่ย
แกงส้ม
ส้มอะไรเนี่ย
เองบอกแกงส้มผักบุ้ง
โอ้โห ทำไม แกงส้ม
แกงส้มผักบุ้งอ่ะ ก็เนี่ยส้ม อันนี้ผักบุ้ง
อื้อหือ อื้อหือ
เป็นไง
อร่อยเลย
อะไรของมันอือหืออือหือ